สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง gel good health ของปูนะคะ วันนี้อยากจะมาแชร์สั้นๆนะคะ อยากจะมาชี้แจงหรือทำความเข้าใจนะคะ คือมีลูกค้าสอบถามมานะคะว่า เป็นไตระยะที่ 5 หรือระยะสุดท้ายนะคะ มียารักษาไหม มียารักษาไหมนะคะ คำถามมันอยู่ตรงนี้นะคะ ตอบได้เลยนะคะ ณ ปัจจุบัน ยารักษาโรคไตไม่มีนะคะ ยารักษาโรคไตไม่มี สาเหตุของโรคไต ต้อง ทำความเข้าใจก่อนว่า ก่อนที่ไตจะเสื่อมนะคะ สักครู่นะคะ ขอปูเช็ค ภาพและเสียงก่อนว่าชัดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ ก็ คือก่อนที่จะเป็นโรคไตเสื่อมอ่ะ มันต้องเป็นมีปัญหาสุขภาพมาก่อนอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันสูง โรคอ้วน หรือ การที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นมากกว่า 50 ปีขึ้นไปเนี่ย ควรที่จะตรวจได้แล้วนะคะ ควรที่จะใส่ใจสุขภาพได้แล้วนะคะ ควรที่จะตรวจผลเลือด ว่าตัวเองอ่ะเบาหวานเท่าไหร่ น้ำตาลเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลเลือดเบื้องต้นที่คนทั่วไปควรจะตรวจนะคะ เพราะว่า ไตของคนเราเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น มันก็จะเสื่อมทุกปีอยู่แล้วนะคะ ขอปูเช็คเสียงก่อนสิ มีไหม ขอปูเช็คเสียงก่อนสักครู่นะคะ
ขอปูเช็คเสียงก่อนสักครู่นะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ โอเค ก็คือว่า สวัสดีค่ะ ปูค่ะ ก็มีลูกค้าถามมานะคะว่าไตระยะที่ 5 มียารักษาหรือเปล่านะคะ ยารักษาโรคไตนะคะ แผนปัจจุบัน ไม่มีนะคะ ไม่มี เพราะว่าณปัจจุบันเป็นการรักษาตามอาการนะคะ ก็ถ้าบวมนะคะ บวมเนื่องจากโซเดียมเยอะก็จะอาจจะให้จำกัดน้ำนะคะ โพแทสเซียมเยอะก็อาจจะลดปริมาณ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ แล้วก็เฝ้าระวัง อันนี้คือเราพูดในฐานะที่ ได้ดูแลนะคะ ก็คือว่าไม่ใช่หมอหรือพยาบาลนะคะ แต่ได้ศึกษาเรื่องนี้และแนะนำผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องไตเสื่อมนะคะ ด้วยสารอาหารแบบเจลนะคะ สารอาหารแบบเจลก็คือตัว UMI กับ HRT นะคะ หลักๆที่จะแนะนำลูกค้าก็จะมี 2 ตัวนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดแค่ว่า มันไม่มียารักษานะคะ ก่อนที่จะไตเสื่อม ร่างกายเราจะ แสดงออกอยู่แล้วว่า ร่างกายเราจะแสดงออกอยู่แล้วนะคะว่ามันเริ่มมีปัญหาบางคนอ้วนไขมันเยอะไขมันสูงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คนที่ชอบทานเค็มชอบทานเผ็ดชอบทานหวานนะคะก็ให้ระวัง ให้เฝ้าระวังตัวเองตรวจเช็คผลเลือดทุกปีนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณชอบทานของเค็มชอบทานน้ำอัดลมหรือชอบทานชาไข่มุกหรืออะไรที่ต้องใส่น้ำตาล ครีมเทียมในปริมาณที่เยอะๆแล้วคุณทานต่อเนื่องทุกวันนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามอยากที่จะให้ใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพราะว่าไม่วันในวันหนึ่งอ่ะ คือ ไตเราต้องเสื่อมอยู่แล้ว นะคะทุกปีไตเราจะเสื่อมลง โดยธรรมชาติเพราะว่าร่างกายเราเซลล์เรา ถูกใช้งานเหมือนมีอายุการใช้งานณปัจจุบันสมมุตินะคะว่าตอนนี้40ปี เซลล์ทุกเซลล์ทั้งภายในภายนอก ก็มีอายุการใช้งานหรือเขาทำหน้าที่ของเขาอ่ะมา40ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างปูแล้วกันให้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ต้องรู้ว่าความเค็มความหวานหรืออาหารมันนะคะจะทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลน้ำตาลนะคะน้ำตาลทานหวานเยอะน้ำตาลก็จะสะสมในกระแสเลือดเยอะทำให้ หลอดเลือดแข็งหรือเปราะหรือมีปัญหานะคะพอน้ำตาลเยอะๆก็จะทำให้เป็นโรคเบาหวานตับอ่อนมีปัญหา ในกรณีที่คนที่ทานเหล้าเยอะนะคะดื่มแอลกอฮอล์เยอะก็จะทำให้ตับมีปัญหา ใช่ไหมคะแล้วก็ในกรณีของคนที่ทานยาเยอะนะคะทานยาเยอะ มันมีหลายเหตุปัจจัยบางท่านนะเป็นโรคส่วนตัว เป็นโรคประจำตัวไทรอยด์ SLE อย่างเงี้ยค่ะที่ต้องทานยาเยอะๆนะคะ หรือเบาหวานความดันสูงที่ต้องทานยาเยอะๆทานเยอะต่อเนื่อง หลายปีนะคะก็จะทำให้ไตเสื่อมได้อันเนี้ยมันเป็นสาเหตุนะคะเบาหวานความดันไขมันทานยาเยอะน้ำตาลความเค็ม อาหาร สภาพแวดล้อม แล้วลักษณะการใช้ชีวิตนะคะทำให้ไตเราเสื่อมช้าเร็วต่างกันแต่ทีเนี้ย คุณลูกค้าท่านหนึ่งถามปูมาว่าคือเขายังไม่ได้ซื้อนะคะแต่เขาเคยปรึกษาว่าคุณพ่อเขาเป็นระยะที่5ค่าไตเท่านั้นเท่านี้แล้วเมื่อเช้าเขามาสอบถามว่า เป็นโรคไตระยะสุดท้ายมียารักษาไหมนะคะอยากทำความเข้าใจตรงนี้เลยว่ายารักษาโรคไตไม่มีนะคะไม่มีเรารักษากันตามอาการแต่สิ่งที่เรานี่หมายถึงปูนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำอยู่ทุกวันก็คือสารอาหารแบบเจลนะคะสารอาหารแบบเจลเป็นสารสกัดนะคะสกัดตัวยูมิเนี่ยค่ะซองสีเขียวๆนะคะเป็นสารสกัดที่สกัดมาจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ เป็นสารสกัดกลิ่นแอปเปิลตัวเนี้ยมันจะไปทำให้ร่างกายเราผลิตสเต็มเซลล์ขึ้นนะคะสเต็มเซลล์ผลิตจาก ที่ตัวนี้มีสารชื่อฟูคอยแดนนะคะไป search ใน Google ได้ FUCOIDAN นะคะไป search ใน Google ได้นะคะว่าสารตัวนี้มีจริงมีอยู่ในโลกจริงเป็นสารสกัดที่ เมื่อมนุษย์ทานแล้วนะคะจะไปกระตุ้นไขสันหลังให้ผลิตสเต็มเซลล์ขึ้นพอสเต็มเซลล์ตัวนี้เข้าสู่กระแสเลือดมันจะไปทำหน้าที่ซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมนะคะก็คือ หลักการทำงานของ UMI หรือ UMI จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของ HRT มีสารทั้งหมดอยู่ประมาณ 7 ตัวนะคะมีโคเอนไซม์ Q10 folic acid นะคะสารสกัดจากหอยนางรมมีเซเลเนียมนะคะมีอีก 3-4 ตัวซึ่งทุกตัวล้วน ถูกวิจัยและคิดค้นมาว่า สารสกัดทั้ง 7 ตัว ช่วยเข้าไปทำให้หลอดเลือดนะคะเน้นหลอดเลือดและหัวใจดีขึ้นในกรณีของคนที่หัวใจเริ่มมีปัญหาก่อนที่หัวใจเริ่มมีปัญหา สิ่งที่จะมีปัญหาก่อนก็คือหลอดเลือดนะคะเพราะหลอดเลือดเป็นหน่วยเล็กๆและทำ หน่วยเล็กๆที่มีปริมาณจำนวนเยอะ ในร่างกายนะคะการที่เราทานอาหารไปแล้วทานของมันเยอะทานน้ำตาลเยอะนะคะก็จะทำให้หลอดเลือดของเราเริ่มแข็งเปราะมีปัญหาหรือท่านชายนะคะที่สูบบุหรี่เยอะๆก็จะทำให้หลอดเลือดมีปัญหาเช่นกันนะคะบางท่านหลอดเลือดตีบตัน หลอดเลือดตีบตันก็อาจจะ มีความเสี่ยง หลอดเลือดตีบตันก็เส้นเลือดในสมอง ตีบแตกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือทุกอย่างมันมีเหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่ ไตจะเสื่อม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ ถ้าได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ อยากให้ ตรวจสุขภาพ ถ้าอายุอยู่ในช่วง 30 ถึง 45 ปีนะคะ แนะนำตรวจปีละ 1 ครั้งก็ได้ ตรวจค่าตับค่าไต ค่าตับค่าไต การทำงานของตับ การทำงานของไต ตรวจเบาหวานอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เป็นเบื้องต้น ก็จะได้รู้สภาพร่างกายของตัวเองและเฝ้าระวัง เลือกอาหารให้เป็นเฝ้าระวัง ตรวจติดตามผลเลือดนะคะ ถ้าทำได้แบบนี้ เราก็จะ รู้ตัวก่อนที่เราจะป่วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามันมีหลายเคส ที่ คุณพ่อคุณแม่ไปพบหมอ ตามนัดนะคะ แล้ว มาเจออีกทีว่าเป็นไตระยะที่ 4 ระยะที่ 5 อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นความดันนะคะ ท่านที่เป็นเบาหวาน ท่านที่เป็นความดัน ตอนนี้ มีนัดอาจจะ คุณหมออาจจะนัดทุก 3 เดือน นัดทุก 6 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีการตรวจเลือดก็แนะนำขอผลเลือดจากคุณหมอแล้วก็มาดูนะคะ มาดูค่าไต ค่าไต การทำงานของไต แนะนำดู eGFR ก็ได้ค่ะ eGFR มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ eGFRมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เพราะว่ามันใช้กล้องหน้าเนาะ มันอาจจะสลับกันนะคะ eGFR มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้บ่งบอกค่าการทำงานของไต ไตสองข้างทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ CR Creatinine นะคะ Creatinine คนปกติจะอยู่ที่ประมาณ 1.1 ถึง 1.2 นะคะ ท่านผู้สูงอายุถ้ามาฟังปูดูแค่นี้นะคะ eGFR ไปเปิดดูนะคะ ดูตามนี้นะคะ แล้วก็ลองกางผลเลือดดูว่ามันเท่าไหร่นะคะ Creatinine หรือ CR ของคนปกติจะอยู่ที่ 1 บางคนบางผลแลบก็ 0.8 ถึง 1.2 ไม่เกินนี้นะคะ อยู่ในช่วงถ้าพูดง่ายๆก็คือพยายามอย่าให้เกิน 1 นะคะ BUN Blood Urea Nitrogen นะคะ เป็นของเสียที่มาจากการที่เราทานอาหารประเภทโปรตีนเยอะเกินไป ถ้าคนที่ไตปกตินะคะ BUN จะอยู่ที่ 20 นะคะ แต่ถ้าไตเริ่มเสื่อมลงนะคะ การกรองโปรตีนนะคะ ก็จะทำมีประสิทธิภาพน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นค่า BUN ที่ได้จากการตรวจเลือดของผู้ป่วยโรคไตระยะ 2 3 4 5 นะคะ ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งไตระยะที่ 5 ก็จะมีค่า BUN ที่สูงขึ้น เพราะว่า ไตสองข้างทำงานได้น้อยลง บางท่านทำงานได้น้อยกว่า 10% ก็จะเริ่มบวมนะคะ บวมก็คือมีการสะสมบวมน้ำบวมโซเดียม โซเดียมก็มาจากเกลือนะคะ ส่วน BUN เนี่ยค่ะ ปูจะแนะนำให้ ท่านใดที่มี เป็นโรคไตระยะที่ 4 ระยะที่ 5 นะคะ พยายามเฝ้าระวังค่า BUN ของคุณอย่าให้เกิน 20 อย่าให้เกิน 50 นะคะ มันมากกว่า 20 อยู่แล้ว แต่พยายามคุม ไม่เกิน 50 นะคะ เราต้องดูด้วย คือ ที่พูดแบบนี้อยากให้เฝ้าระวังตั้งแต่ ระยะที่คุณเป็นเบาหวาน ความดันสูง ที่คุณได้ทานยา ที่คุณได้ไปหาหมอทุก 3 เดือน 6 เดือน คืออยากให้เฝ้าระวังตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะ อย่าปล่อยปละละเลย เช็คค่าไตของตัวเองนะคะ เช็ค eGFR ของตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เวลาตรวจเลือดก็ต้องถามคุณหมอด้วยนะคะ การที่เราเฝ้าระวัง นะคะ เป็น เฝ้าระวังเราจะรู้ว่า ไตเราเริ่มเสื่อมแล้วนะ แล้วเราควรจะ เลือกอาหารหรือดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ การที่เรารู้ว่าไตเราเริ่มเสื่อม เราจะรู้จักเลือกอาหาร ซึ่งการที่เราเลือกอาหาร การที่เราเลือกใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไร กินอาหารอย่างไร นอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรือไม่นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไตเสื่อมช้าลงนะคะ ไตเสื่อม มีหลายสาเหตุ เป็นกันได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม บางท่าน มีความเสื่อมของไตตั้งแต่เกิดนะคะ เพราะเป็นความผิดปกติของไต แต่ มีน้อยนะคะ แต่คนส่วนใหญ่อะเกิดจากการใช้ชีวิตเกิดจากอาหารนะคะ 90% เลยเกิดจากอาหาร เพราะฉะนั้น ถ้ารักที่จะคือชอบทาน ทุกคนคือเวลากินก็มีความสุขนะคะ กินก็มีความสุขหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้รู้จักเลือกกิน พอเลือกกินแล้วอยากให้ตรวจเช็ค สภาพร่างกายของตัวเองเป็นระยะระยะนะคะ หมายถึงว่าถ้าอายุไม่เยอะนะคะ อายุอยู่ในช่วง 30 ถึง 45 ปี ตรวจผลเลือดทุกปีก็ได้นะคะ บางท่านใช้สิทธิประกันสังคมนะคะ เราอยู่ในช่วงของ วัยทำงานนะคะ คนส่วนใหญ่จะใช้สิทธิประกันสังคมอยู่แล้ว แต่อย่าลืมเช็คดีๆนะคะว่า ถ้าไม่เกิน 35 ถ้าไม่เกิน 35 นะคะ เหมือนประกันสังคมเขาไม่ได้ครอบคลุมเรื่องการตรวจค่าไต เราอาจจะต้อง ขอตรวจเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายไม่ถึงพันนะคะ ต้องคุยดูว่า โรงงานของคุณหรือแผนตรวจสุขภาพประจำปีที่หน่วยงานของท่าน นะคะ มีมันครอบคลุมค่าตับค่าไตหรือเปล่านะคะ แต่ค่าไตค่าตับ แล้วก็เบาหวานเป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือปูอยากจะมาตอบคำถามว่า พี่ ว่าที่ลูกค้านะคะ เขาถามมาว่า เป็นไตระยะสุดท้าย ไตระยะสุดท้ายคือไตระยะที่ 5 นะคะ มีค่า eGFR น้อยกว่า 15% นะคะ อยากให้เฝ้าระวังไว้ อย่าให้มันตก อย่าให้ค่าการทำงานของไตมันถึง 15 เลยนะคะ เราเฝ้าระวังตั้งแต่มันตกต่ำกว่า 90 จะดีกว่า 60 70 เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไรนะ เรามีปัญหาเรื่องอ้วนหรือเปล่า ความดันสูงหรือเปล่า ไขมันสูงหรือเปล่า เราทานยาเยอะหรือเปล่า เราทานยาชุดหรือเปล่านะคะ มีนะคะ อายุไม่เยอะ ทานยาชุด ทานยาชุด ก็ทำให้ไตเสื่อมได้ หรือบางท่านมีโรคประจำตัวที่เจอบ่อยนะคะ ก็จะเป็นไทรอยด์ รูมาตอยด์ ไทรอยด์ รูมาตอยด์ แล้วก็ SLE นะคะ ที่ต้องทานยาต่อเนื่องตลอดนะคะ ก็จะ ทำให้ไตเริ่มเสื่อมลง เสื่อมลง เสื่อมลงนะคะ เพราะว่าตัวยานะเป็นมันมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ถ้าเราไม่ทานยาเราก็อาจจะ ไม่หายจากโรคนะคะ แต่เราก็ควรที่จะเฝ้าระวัง เพื่อที่จะไม่เป็นโรคที่2 3 4 เพิ่มอีกนะคะ เมื่อร่างกายเราเสียสมดุลหรือร่างกายเรามีปัญหา มันอาจจะนำพา โรคใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นโรคที่2 โรคที่3 โรคที่4 ไปนะคะ เพราะฉะนั้นปูก็อยากที่จะให้ทุกท่านที่ติดตามช่องของปูอยู่นะคะ เฝ้า เช็คสุขภาพตัวเองดูนะคะ ถ้ายังไม่เคยไปตรวจเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ไปตรวจได้เลยนะคะ ไปขอคุณหมอตรวจได้เลยที่โรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนนะคะ ถามหมอก่อนก็ได้ค่ะ ถาม ว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ โรงพยาบาลของรัฐนะคะ ค่าใช้จ่าย ไม่เยอะนะคะ ถ้าตรวจค่าตับค่าไตเฉยๆอาจจะไม่ถึงพันนะคะ ส่วนเอกชนก็แล้วแต่สถานที่ นะคะ ลองไป ตามที่ท่านสะดวกและก็ใกล้บ้านดูนะคะ แต่อยากให้ใส่ใจตัวเอง ประเด็นสำคัญคือ เราจะทำงานอะไรก็ตาม มีพฤติกรรมการกินอย่างไร มีการสูบบุหรี่ไหม ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะ ออกกำลังกายหรือเปล่า เราไม่สามารถบอกได้ว่าสุขภาพเราเป็นอย่างไร นอกจากผลตรวจเลือดเท่านั้นที่จะบ่งบอกว่า ณ ปัจจุบัน สุขภาพร่างกายเรามีแนวโน้มปกติหรือแย่ลงนะคะ มีแนวโน้มปกติหรือแย่ลง อยากให้ทุกท่านที่รับฟังนะคะ หรือติดตามช่องของปูอยู่เนี่ยค่ะ จะได้เป็น แนวทางหรือ เป็นส่วนหนึ่งที่ไป กระตุ้นให้ท่านใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ ไตเสื่อมไม่มียารักษานะคะ ก่อนที่มันจะเสื่อม มันมีสาเหตุมาก่อน คุณเป็นเบาหวานไหม คุณอ้วนไหมนะคะ คุณทานยาเยอะหรือเปล่า ความดันคุณสูงหรือเปล่านะคะ คุณทานน้ำน้อยหรือเปล่า อยากให้ ลองพิจารณานะคะ ไม่อยากให้ไปเจอในตอนที่ อ้าว เป็นไตระยะที่3หรือแล้วหรอ ไตระยะ4หรอ ไตระยะ5หรอ ต้องฟอกไตแล้วหรอ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้ไปเจอ ไม่อยากให้ไปช็อก ในเวลานั้น เพราะโรคไต เราสามารถตรวจประเมินได้ ง่ายๆเบื้องต้นนะคะ โรคไตถ้าถึงที่สุดแล้ว มันก็ อาจจะต้องฟอกไต แต่คนฟอกไตเขาก็อยู่ได้ถ้าเขาดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ มันจะต่างจากโรคมะเร็งหรือโรคหลอดเลือดนะคะ โรคเส้นเลือดในสมองตีบแตกอย่างเงี้ยค่ะ บางทีถ้าเกิดแล้ว ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตเลยนะคะ ส่วนโรคไตมันเป็นโรคที่เราสามารถเฝ้าระวังได้ เราใส่ใจดูแลตัวเองได้นะคะ อยากฝากไว้ให้คิดแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กด ติดตามนะคะ ถ้า ปูจะพยายามมาแชร์ สิ่งที่เป็นความรู้หรือ เป็นประโยชน์กับทุกท่านบ่อยๆนะคะ ถ้า ชอบช่องของปูนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ